เสี่ยสมพงษ์
อืม
นะครับวันนี้สัมภาษณ์ DSI หลายประเด็นนะครับแต่ว่า เราจะพูดทีละประเด็นดีไหมครับเอาเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าตอนที่มาเจอศพน้องแตงโมนั้นนั่งสมาธิ
ดีค่ะ อืม
มีนักข่าวถามว่าเอ๊ะเป็นคริสเตียนหรือเปล่าทำไมนั่งสมาธิเขาบอกก็เป็นพุทธเพราะฉันอยากเข้าใจผิด
อืม ก็ไม่ใช่
อ่ะเราไปฟังดูครับเชิญครับ
ถือคริสเตียนไหมคะ
ไม่ผมพูดล้วนๆ
พุทธใช่ไหมคะ
พูดตั้งแต่เกิดแต่อยู่ในท้องแม่ก็พูดแล้วคุณนะ
อืม
ครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประเด็นถัดไปก็คือ ประเด็นเรื่องของการ ตอบเรื่อง มีนักข่าวถามบอกว่าลองพูดคำว่า เอาเพื่อนมานี่ได้ไหมเขาอยากเทียบกับเสียงในเวลาประมาณ
อืม
20:28 29 นาที
ของวันเกิดเหตุ
ของวันเกิดเหตุในคืนบนเรือนี่นะครับปรากฏว่าคุณสมพงษ์ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ ด้วยการพูดแต่ว่าไม่ตรงคำ
อืม
พูดว่าเอาเพื่อนมานั่งนี่แล้วก็ถามความเห็นนักข่าวว่าคิดว่ายังไงเหมือนไหม
อืม อืม
อ่ะเราก็ไม่ตัดสินนะเพราะนักข่าวถามแต่ท่านผู้ชมลองฟังดูว่าเหมือนหรือไม่เหมือนลองให้คุณสมพงษ์พูดและท่านผู้ชมลองฟังดูครับเชิญครับ
เสียงคล้ายๆคนที่พูดในคลิปว่าเอาเพื่อนมานั่งนี่ได้เห็นข่าวนี้ไหมคะ
เอาเพื่อนมานั่งนี่อย่างนี้เหมือนไหมเอาเพื่อนมานั่งนี่
ขออีกทีได้ไหมคะขอ
เอาเพื่อนมานั่งนี่เหมือนไหม คล้ายไหมคล้าย
แอบนิดนึง
ทีนี้นักข่าวยัง
แล้วก็บอกแอบนิดนึง
กล้านะใจถึงนะถามว่าแอบนิดนึงนะแต่ว่า
แต่จริงๆอาจจะบอกว่าเหมือนก็ได้นะอาจารย์
แอบนิดนึงการนี้เป็นความเห็นนะความเห็นของสื่อคนหนึ่งแล้วกันแต่ท่านผู้ชมมีแสดงความเห็นได้แต่ว่าเราลองเปรียบเทียบ
ค่ะ
กับเสียงที่เกิดขึ้น
ค่ะ
โดยเราตัดเสียงที่มันรบกวนในเหตุการณ์คืนวันที่ 24 20:28 นาทีและมีเสียงคำว่า
ค่ะ
เอาเพื่อนมานี่แต่คุณสมพงษ์พูดไม่ตรงคำนะพูดว่าเอาเพื่อนมานั่งนี่แต่เมื่อเขาพูดแล้วเราก็ลองเปรียบเทียบไปดูว่าเหมือนหรือไม่เหมือนคล้ายหรือไม่คล้ายเสี่ยสมพงษ์เขาบริสุทธิ์ใจพูดให้ฟังแล้วท่านผู้ชมลองฟังดูครับเชิญครับ
ค่ะ
ลมจะลงอกเธอเมื่อร้อนใจ
เอาเพื่อนมานั่งนี่ เอาเพื่อนมานั่งนี่ เอาเพื่อนมานั่งนี่
เอาละครับนี่แบบที่หนึ่ง ทีนี้แบบที่หนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมก็บอกว่าก็โทนเสียงมันเป็นคนละโทนกันนะ
อืม
การออกเสียงด้วยเสียงสูงเสียงต่ำก็เรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็มีท่านผู้ชมบอกว่าก็พูดไม่เหมือนไงมันก็เลยเทียบยาก
แต่คำมันไม่ลงตัว
คำมันไม่ลงตัวเพราะว่าเสี่ยสมพงษ์พูดกับนักข่าวว่าเอาเพื่อนมานั่งนี่แต่ว่าเสียงปริศนาบนเรือในคืนวันนั้นพูดว่าเอาเพื่อนมานี่
ค่ะ ใช่
เราขออนุญาตตัดต่อนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆเพื่อเทียบตัดคำว่านั่งออก
อืม
ให้คำเหมือนกัน
ให้เหมือนกันเลย
แล้วเสียงเนี่ยก็ตัดเสียงรบกวนออกเหมือนกัน
อืม
ย้ำว่าเป็นการตัดต่อคำว่านั่งออกไปคำเดียวเพื่อจะได้เทียบชัดๆว่าเหมือนหรือไม่เหมือนเราจะได้ให้ความเป็นธรรมกับเสี่ยสมพงษ์ที่เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการกล่าวคำนี้ออกมาด้วย
อืม อา ค่ะ
ว่าท่านผู้ชมคิดว่าเหมือนหรือไม่เหมือนไปฟังดูครับ
ลมจะลงอกเธอเมื่อร้อนใจ
เอาเพื่อนมานี่ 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 เอาเพื่อนมานี่
เอาละครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคิดยังไง
โอ๊ยตายแล้ว
ลองแสดงความเห็นกันเข้ามา
เขาไม่ได้พูดว่าเหมือนนะอาจารย์เขาพูดว่าเป๊ะ
เอาเป็นทัศนะ
เออ
นะครับแล้วก็อันนั้นเป็นความเห็นท่านผู้ชมที่แสดงความเห็นกันเข้ามาได้
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็ลองดูว่าเพราะว่าเขาก็ได้พูดประโยคนี้
แต่เขาอาจจะมีเนื้อเสียงของคนสูงวัยไงสองเสียงอาจารย์
อันนี้สิ อันนี้ก็น่าคิดอยู่
เออ
นะครับเอาล่ะยังคงเป็นปริศนาจนกว่าจะเทียบมีใครไปเทียบเสียงนะ